โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNAINOIZ Channel นะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือแบบมือลั่นเข้ามาดูหรือก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ จะได้แบบอืมแบบมีกระจิตกระใจทำคลิปหน่อยนะครับผม เพราะวันๆนี้ก็ เริ่มเบื่อหน่ายนะ <laughs> ทำคลิปไปก็ไม่มีใครกดไลค์กด subscribe ให้เลยสักคนเนี่ย น้อยใจว่ะ น้อยใจจริงๆ นายนะเพื่อน โอ้โห ไม่โดน โดนแต่แทง ไอเตะโอ้โห โดนแต่แทง ให้ตายเถอะ แม่นจริงๆ โดนแต่แทงเลย <laughs> อืมอยากจะงัดมากเลย งัดไม่ถึงว่ะ โอ้โห ต่อยไม่โดน ให้ตายเถอะ เหลี่ยมซิก <laughs> เหลี่ยมซิก เอ้า อ่า ไม่เห็นใช่ไหม ไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ายืนอยู่นอกพุ่มน่ะ เรียบร้อย first blood ไปฮายาเตะ ยืนนิ่งเลยนะ <laughs> โอ้โห ยืนนิ่งเลยอะ หมดเลยคลิป <laughs> อืมได้แต่แท็ก คลิปเลนตัวเองแท้ๆ ได้แค่ตัวเดียว <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ยังไม่สี่ เอาค่อยๆเล่น ค่อยๆตอดละกัน เดี๋ยวเขาสี่อย่างวะ ไม่ได้ดูเมื่อกี้ โอเค ไม่โดน โอเค ไม่มี มันหายไปไหนวะ ไม่ฮายาเตะ โอเค มันอยู่กลางนะ มายัง มายังเพื่อน เฮ้ย อาโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ไปไหน ไปไหนแล้ว โอ้โห skill cooldown เลยวะ ไม่ชุดเดียวไม่ตาย damage ยังไม่พอ ใจเย็น โอ้โห ใจเย็นครับพี่ ขอโทษ โอ้โห เหี้ยละ <laughs> โอ้โห เกือบตาย มากันเยอะจัด เฮ้ย เฮ้ย อยากได้ไหมล่ะ อยากได้ kill ไหมล่ะ เข้ามาดิ เข้ามาดิ มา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  มาดิครับ โอ้โห หิวไหลก็ตายซะ <laughs> หิวจัดจัดดูทรงแล้ว โอ้โอ้ล่างเยอะว่ะ ไม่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  ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้โอ้โหไฮยาเตะลงมาแล้ว ทีมมันเยอะกว่าว่ะ คอยตอดก็แล้วกัน ตอดไปเรื่อยๆเอ้ย พี่ขอไอ้น้อง <laughs> ตีตั้งนานพี่ขอ ได้นกมาฟรีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมล่ะ เฮ้ยเอา โอเคโอเคเข้าใจเพื่อนกูเข้าใจมึง พยายามจะเข้าใจโอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้ยไปไหนไฮยาเตะ come on man โอ้โหงัดไม่โดนอีก ปวดหัวจะจัด หวัดดีเพื่อนโอ้โหไม่ตายมันกด speed หนีด้วยอ่ะ อ้าวมาทำไม ตายตายเออ เมื่อกี้อุตส่าห์ปล่อยมาแล้วมันกลับมาหาเฉยเลย กลับมาหาที่ตาย สักตัว โอ้มันเยอะเกินว่ะ อืมตอดให้เพื่อน ตอดเรื่อยๆลดเลือด เฮ้ยโอ้โหสวย อืมไฮยาเตะตายเยี่ยมเพื่อนเอาวะไฮยาเตะกลับไปบนเฉยเลย มันก็ลอยป้อมเลยจะลอยป้อมไปเลยไอ้หนู หวัดดีไปไหนอะ ตายเออ solo queue ใส่ skin นี้แล้วทรงพลังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ความโหดขึ้นเพิ่มขึ้นอีกสามร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลย บอกเลยอืม ไม่น่าตายเลยไหวทั้งวัน <laughs> ตีทั้งวันก็ไม่น่าตายอะไร แต่ว่าจะไปเติมร่างสักหน่อย งัดกับซีเนียลก่อนซะละ เฮ้ยบนบนโดนอะ ดักดักดีกว่ามันจะขึ้นไหม มาหรือเปล่าฮัลโหล เออไม่มาเลยเหรอ ถามจริง สักตัวโอ้โหไม่มีเลย เอาไปกิน เฮ้ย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  ทำอะไร ทำอะไรนะนั่นอืมเฮ้ย โอเคยังตายอยู่ โอ้โห มันเยอะมันเยอะมันเยอะกว่า carry เราไม่อยู่อ่ะ เอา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 ตายตายก็มาทำไมเดินเข้าป้อมเฉยเลยเรียบร้อยดิ เฮ้ยโคตรเท่เลยวะ ตายวะนะโอ้โหตาย <laughs> โอ้โหผมนึกว่าฝั่งนู้นมันจะตายนะไม่ตายสักตัวเลยเหรอถามจริง เฮ้ย รอดได้อย่างไร อือหืออยากจะอันติแล้วก็ flicker นะกลัวมันไม่โดนว่ะ กลัวมันมีท่าหนีไง ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่า อือหือกลางอีกสอง ได้ปะวะ ได้แล้วเพื่อน เอ้า carry ไม่รอให้ ถ่ายมาแล้ว โอเคได้ตัวหนึ่ง ตามหน่อยเพื่อน โอ้โหมันโดดข้ามกำแพงว่ะ อ่ามันรอด โอเคไม่เป็นไรมันเป็นแท้งอืมถ้าตายอย่าแปลก <laughs> เมื่อกี้นึกว่า carry เจ็ดล่อไปให้ เฮ้ย ฮายาเตะโอ้โหเดินอย่างงี้เรียบร้อย โหเดินเช็คพุ่มเองเลยวะ <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้ยจะไฟกันอีกแล้วเหรอใจเย็นเพื่อน อุ้ยฉี่โคตรเจ็บเลยวะ โอ้โหไม่โดน เฮ้ยอ้าวสวัสดีเพื่อน love หนีกินแล้วกูหนี หนีเพื่อน หนีได้ไหมโอ้โหเพื่อนมันเข้า งัดให้เพื่อน ชิปหายแล้วโอเคตายครับ <laughs> โอ้ไม่น่าเข้าเลยอ่ะ โอ้โหเสียดายจัด เฮ้ยโอ้ฮายาเตะ ไว้ไหนล่ะเพื่อนคุยกันก่อนเอ้ยโอ้โหมันโอ้โห flicker ว่ะ อือหือเสียดายจัด นี่ก็ตายยากชิบหายเลย โอ้โหต่อยไม่โดนอีกนิ่งๆขนาดนั้นนี่ก็ต่อยไม่โดน เฮ้ยโอ้แตก แตกสอง double kill เฮ้ยเฮ้ย ล็อกซี่แม่งแรงจัด เฮ้ยล็อกซี่อะไรคิกซี่ดิชื่อคล้ายกันโทษที <laughs> อืมดักสักตัว มาหรือเปล่าฮายาเตะ ฮายาเตะเพื่อน เจอกันอีกแล้วโอ้โหต่อยไม่โดน ไถโดนโอ้โห ไม่ได้ค่ะ โอ้โหคิกซี่แม่งแรงเกินเลย เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอกลับก่อนขอกลับก่อนเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหว เออจะลากมาทำไมเนี่ย โอ้โห โอเค โอ้โหเพื่อนแม่งลากมาทางนี้ซะด้วย โอเคยังรอดอยู่ อือเยอะสัตว์เยอะจริงๆ โอ้โหมันไม่มาทางนี้ว่ะมันไปทางนู้นว่ะมันจะขึ้นไปบนกันอะ โอเคเราเพื่อนเคลียร์ creep ก่อนนะเราจะไม่เปิดเผยตัวนะครับผม โอเคเคลียร์ creep ก่อนละ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรู้นะว่าเราอยู่ไหน โอเคในพุ่มไม่มี โอ้โห รู้มากแล้วเราน่ะอือหือ โหเจ็บจัดเลย โอ้ยเข้าไม่ได้เพื่อนโอ้โหแทงไปก่อนละ ไม่ไม่ไม่โอ้ตายครับ ไม่น่ารอดละจังหวะนี้ไม่น่าเข้าไปตามเลยว่ะ โอ้โหแทงเรา อยู่ไหนกันเอ่ยฮัลโหลอ้าว ไปไหนแล้วโอ้โหมาต่อยไม่ถึงอีก มันอยู่ไหนผมว่ามันน่าจะอยู่ในพุ่มนั่นแหละ เฮ้ย เอา <laughs> เอาเดามั่วเนี่ย เอาลองเดาดูมันโดนเฉยเลยวะ อืม เดาถูกแล้วนะเมื่อกี้ เซนส์ดีจัด มาหรือเปล่า โอ้โห แท้งมันเปิดก่อนเลยวะ อืม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห เยอะ เยอะจัดอะ เฮ้ยเฮ้ยเน็ตอือหือ เฮ้ย โอ้โห แทงไม่ตายอ้อโหตายแทนซะกัน โอ้โห เพื่อนแม่งไฟกันละเพิ่งเกิดเลยเนี่ยรอฉันก่อนได้ไหม ฉันขอเล่นด้วยคน เฮ้ย สวยป่ะเพื่อน อือหือ แตก อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย โอเค จบเกมเถอะเพื่อน <laughs> จบเกมเถอะ ขอร้องละ รีบจบดีกว่า ประมาทไม่ได้นะเกมนี้ เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เมื่อกี้ต้นเกมโคตรได้เปรียบเลย <laughs> เริ่ม late game แล้ว เริ่มเสียเปรียบแล้ว ต้องรีบจบก่อน ตีป้อมให้หน่อยเพื่อน โอเค น่าจะจบอ่าฉี สวัสดีเพื่อน love สวัสดีเพื่อน โอ้โห ตีบ้านเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าน โอเค โอ้ ดีที่ตีทัน นึกว่าไม่ทันซะละ โอเคเลย โอ้ โอ้ damage สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ เอ็ม วี พี ซะด้วย ต่อยอะไรต่อยอะไรนักหนาวะเนี่ยเกมเนี่ย <laughs> damage สามสิบเจ็ดเลยวะ โอ้ kill ไปสิบสองเหรอ อืมโอเค ก็สมควรนะนะ โอ้ย โอ้ยฮายาเตะตายสิบเอ็ดเลยอะขอโทษนะเพื่อน ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจนะ โอเคก็ผมใครได้ดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ